ก็กราบสวีดัสสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบบ เอ็ม เจ นะคะทุกคน วันนี้แบมก็จะพาทุกคนมารีวิวของเข้าใหม่นะคะ ทุกคนมาดูกันว่าจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ทุกคนไป นี่เลยนะคะ ทุกคนอย่างแรกที่เข้ามาเลยก็จะเข้ามาที่หน้าปริศนาการ์เดียนนะคะ ทุกคนเอออันนี้เป็นไฮไลท์กิจกรรมนะคะ ทุกคนเออกิจกรรมสำหรับสายฟรีนะอันนี้ใครที่แบบสนใจก็สามารถมาจับกันได้นะคะ คือแบบมาร่วมเล่นกิจกรรมอ่ะเออจัดสำหรับแบบคือร่วมเล่นกิจกรรมนะเออ ก็จะมีนี่ปริศนาการ์เดียนปฏิทินปริศนาการ์เดียนนะคะ ทุกคนสะสมโทเค็นรับท่าสองนิ้วนะเออสะสมโทเค็นแล้วก็รับ super rare ฆ่าศัตรูในหมวดจัดอันดับนะคะทุกคนแล้วก็มีอะไรเนี่ยเข้าเกมสะสม skin ปืนด้วย แล้วก็เดินทางให้ครบรับเลย skin รถนะคะทุกคนนี่นี่เห็นไหมกิจกรรมปริศนาการ์เดียนนะคะ ทุกคนนี่ทำภารกิจสะสมโทเค็นเพื่อถอดรหัสรับไอเทมการ์เดียนนะคะทุกคนนี่โอ้โหนี่คือของที่เราจะได้นะคะทุกคนนี่เห็นไหมนี่ อันนี้ก็จะเป็นระเบิดการ์เดียนนะคะ ทุกคนเฮ้ยสวย อันนี้ก็จะเป็นปืนนะคะ ทุกคนนี่โอ้ยอัตราในการยิงบวกหนึ่งแม่นยำบวกหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีบัตรสร้างห้องยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับทุกคนเออแล้วก็มีสเก็ตบอร์ดนะครับนี่ที่แจกให้ฟรีๆเลย แล้วก็จะมีเป็นท่าเต้นนี้น่ารักมากดูดิอุ้ยน่ารักจริง อันนี้แบบสายฟรีคือห้ามพลาดแล้วนะจริงๆนี่เราก็เล่นแบบให้ครบตามภารกิจที่มันกำหนดมาทุกคนแล้วเราก็กดรับแล้วเราก็สะสมเพื่อมาแลกท่าทางนะคะ ทุกคนเออ แบบกดถอดรหัสอย่างนี้เลยเห็นไหมอุ้ยโอ้ยโอ้ยมันได้ร้อยแล้วโอ้ยมันได้กระเป๋าแล้วโอ้ยหมดแล้ว <laughs> ถ้าใครมีเยอะกว่านี้ก็สามารถแบบเอาท่าทางนี้ได้เลยทันทีนะครับทุกคนแต่ว่าแบมไม่ค่อยได้เล่นอ่ะเออมันก็เลยมีนิดเดียวนะเออใครที่สนใจก็สามารถมาร่วมเล่นกิจกรรมกันได้นะคะ ทุกคนมีวันที่ สิบหก สิงหาถึงวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้เท่านั้นนะจ๊ะใครที่สนใจก็รีบๆเด้ออันนี้ก็จะเป็นปริศนาการ์เดียนนะคะ ทุกคนเก็บโทเค็นเพื่อถอดรหัสรับโทเค็นหลังเล่นหมดจัดอันดับนะคะ ทุกคนสูงสุด สามสิบ ชิ้นต่อวันเลยนะเอออันนี้ก็จะเป็นเข้าเกมเช็คชื่อนะคะ ทุกคนนี่ปริศนาการ์เดียนนะคะ ทุกคนเออก็จะได้แบบปืนฟรีไปเล่นแบบชิวๆอะครับเออก็จะมีเนี่ยเป็นปืน Kingfisher นะคะ ทุกคนแม่นยำบวกหนึ่งแล้วก็ความเร็ว reload บวกหนึ่งนะคะ ทุกคนแล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่นะเอออันนี้ใครที่สนใจก็สามารถมาร่วมเล่นกิจกรรมกันได้นะโอ้อันนี้กิจกรรมมันมีตั้งแต่ สิบหก สิงหาถึงวันที่ หนึ่ง กันยานะคะ ทุกคนเอออันนี้คือห้ามพลาดเลยนะโอ้แล้วก็มีนี่ด้วยทุกคนแก๊งการเดียนทะลุมิตินะคะทุกคนโอ้ ฮะ ฮะ คือ คือมัน มันมีคนใส่จริงๆเหรอทุกคนชุดเนี้ย โอ้ย โอ้ย แต่ว่าได้ อันนี้ อันนี้ได้อยู่นะ แบบใส่ไปปั้นอะ เออ ถ้าเลขโทเค็นเท่าไหร่ ต้องรีบ ร้อยยี่สิบเก้า ร้อยยี่สิบเก้ามัน ร้อยยี่สิบเก้า ปึ้ง ปึ้ง เราเปิดแบบไม่ต้องคิดครับ เปิดแบบไม่ต้องคิดครับ ง่ายๆมั้งแน่มา โอ้ย โอ้ย ได้ไอวอลมาหนึ่ง หมดไป ไปพันพิษ คือได้แบบเกือบหมดแล้วอ่ะ โอเคสวย อีกทีหนึ่ง ครบ ยังไม่ครบเลย สวย ครบแล้ว ครบแล้วเราก็ แลกนะครับ นี่ อ่ะโทเค็นไม่พอ อ้าวนี่ขาดอีกอันนึง คิดมองคิด ไปครับ ปึ้ง โอ้ย นี่ ต้องใส่ไปปั่นในสตรีมแล้วตรงเนี้ย อันนี้ใครที่สนใจก็สามารถมาจัดกันได้นะคะทุกคนในวันที่ สิบหก สิงหาคมถึงวันที่หนึ่งกันยายนนี้เท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจก็รีบๆเด้อ วันนี้มันก็มาบอกแค่นี้นะคะทุกคน กิจกรรมสำหรับสายฟรีก็คือกิจกรรมปริศนาการ์เดียนนะคะทุกคน เออ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้มันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย